สวัสดีครับมาพบเจอกับทีมงานบักเสียงเมียงอีกแล้วนะครับอันนี้คือเป็นสภาพตอนรับมานะครับเครื่องอายุใช้งานสิบปีนะครับคุณลูกค้าแจ้งมาเราก็ขนลุกนิดๆนะครับขนลุกนิดๆเลยถ้าลูกค้าแจ้งมาบอกว่าสิบปีนี่โอ้โห คราบนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยไม่เคยล้างสักรอบนะครับผมแนะนำนะครับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับใครที่มีพอมีฝีมือช่างนะครับแล้วใช้เครื่องประเภทนี้อยู่แนะนำให้ล้าง สักปีละหนึ่งครั้งนะครับผมแนะนำเลยนะครับ อันนี้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเครื่องสิบปีไม่เคยล้างนะดูคราบผงซักฟอกนะครับ นี่ คือแบบเยอะมากแล้วก็หนามากนี่ จนจับตัวเป็นหินปูนนะครับคุณลูกค้าไม่ใช่ว่าตัวถังปั่นเราเอี่ยมแล้วข้างในจะเอี่ยมนะครับผมแนะนำเลยเฉพาะเครื่องอัตโนมัตินะครับเพราะว่าเครื่องสองถังอ่ะเขาจะมีถังเดียวนะครับตัวเครื่องอัตโนมัติอ่ะจะมีสองถังซ้อนกันอยู่คือถังดักฝุ่นแล้วก็ถังปั่นนะครับ ถังดักฝุ่นแล้วก็ถังปั่นแล้วก็มีตัวครอบอ่ะ ที่มันจะคอยดักฝุ่นอยู่ตลอดผมแนะนำนะครับสองปีล้างทีนึงก็ยังดีนะครับคุณลูกค้า อ่า step ของทางร้านนะครับจะล้างท่อนบนก่อนนะครับจะค่อยๆล้างนะเพราะว่ามันมีแผงวงจรมีอะไรหลายๆอย่างนะครับของเครื่องอัตโนมัติที่สำคัญ นะครับอยู่ช่วงบนนะครับล้างเสร็จปุ๊บเป่าลมทันทีล้างเสร็จปุ๊บเป่าลมลมทันทีประมาณสามรอบนะครับลูกค้าสามรอบเลยเอาให้เอี่ยมเลยนะครับแต่วันนี้นะครับวันนี้นะ คือแบบต้องขอโทษลูกค้าด้วยผสมน้ำยาเข้มเกินไปทำให้สีซีดลงเยอะเลยนะครับมาเจอเจ้าเจ้าตัวปัญหาตัวนี้คือแบบโอ้โหเอาจนแบบเครื่องสิบปีอะครับ เครื่องสิบปีไม่เคยถอดเลยอะลูกค้าคือแบบว่านึกตามเลย มันจะขนาดไหนนะครับอันนี้ เป็นแค่ตัวปั่นนะครับปั่นซักนะครับจนได้เอาครีมล็อกมา หนีบแล้วก็ดึงออก ทำของลูกค้าแตกไปตัวหนึ่งแล้วนะครับล้างเครื่องมาไม่กี่เครื่องเองนะครับเพราะว่ามันถอดออกยากมากเหมือนมันจับกันเป็นหินปูนนะครับพอออกแล้วนะครับ อันนั้นว่ายากแล้วนะครับอันนี้ก็ยากเหมือนกันถังปั่น ถังปั่นก็ยากเหมือนกันนะครับกว่าจะออกไม่ใช่ง่ายๆนะครับเครื่องสิบปีนี่ไม่ใช่แบบเวลาน้อยๆนะครับแล้วคราบที่เกาะติดนี่คือเยอะมากแล้วลูกค้าใช้เครื่องนี้นะครับไม่กี่คนนะครับแล้วทีเนี้ยพอเขาซักเสร็จปุ๊บนะ พอซักเสร็จปุ๊บมันก็จะแห้งใช่ไหมครับมันจะไม่เป็นคราบพอกหนาๆมันจะแห้งติดแบบ บอกเลยงานหินมาก นะครับเครื่องนี้นะ ไปดูใกล้ๆเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนี่ ปัญหาต่อมาคือหัวน็อตนะครับ หัวน็อตที่ขันถังปั่นอ่ะมันจะเป็นหัวที่ใหญ่นะครับเพื่อที่จะจับแรงเหวี่ยงให้อยู่นะครับ มันเวลามันปั่นปั่นแห้งอ่ะมันจะหมุนเร็วนะครับก็จะเป็นน็อตตัวใหญ่มากแล้ว ปัญหาที่ตามมาที่พ่อพ่อค้าบอกนะครับที่ช่างบอกนะครับว่า มันจะมีปัญหาตามมานี่นะครับผงซักฟอกจะไปกัดก่อนหัวน็อตนะครับ นี่แบบนี้เลย บางเครื่องนะครับหายไปซีกหนึ่งเลยเหลี่ยมหายไปเลยนะครับพอขันน็อตออกเสร็จปุ๊บใช่ว่าจะออกเลยนะครับต้องฉีดน้ำยา ขจัดคราบก่อนนะครับแล้วก็โยกถังโยกไปมา สำหรับห้าร้อยบาทผมว่าไม่แพงเลยถ้าล้างเหมือนผมนะครับ ผมเนี่ยผมบอกเลยผมกล้าการันตีได้เลยว่าห้าร้อยบาทไม่แพง ช่างเปลี่ยนช่างมาออกนะครับเพราะว่าหมดแรงไปแล้วหนึ่งคนนะครับคือกว่าจะออกนี่นี่มันจะเป็นคราบแบบนี้นะครับน่ากลัวมากคราบแบบนี้ผมบอกเลยว่ามันแห้งแล้วก็ติดกับสแตนเลสอ่ะดีมาก นี่มีคนหลายหลายคนนะถามมาว่าทำไมตอนล้างต้องจับไว้นะครับเพราะว่าใต้ถังนี้มันจะมีแผงวงจรนะครับมีมอเตอร์มีตัววงจรนะครับเปิดปิดน้ำ ต้องรักษามันดีๆนะครับล้างข้างในได้แต่ข้างนอกล้างไม่ได้ นี่ครับพอเสร็จปุ๊บแกะถังปั่นออกมาตัวข้างในนี่เงาวิบเหมือนสะอาดมาก คุณลูกค้า เหมือนสะอาดมากพอแกะออกมาปุ๊บ เราพ่นน้ำยาทิ้งไว้ก่อนเลยรอบแรก อืม แกะออกมาทีละชิ้นทีละชิ้นทุกอย่างแห้งสนิทครับ อันนี้คือน่ากลัวตรงแห้งสนิทคือมันติดเป็นคราบเลย แต่ถ้าแบบว่าเป็นโคลนพอกไว้อะอย่างนั้นง่ายครับง่าย ล้างง่ายเลยฉีด น้ำยาใส่ปุ๊บหมักไว้สักพักฉีดน้ำแรงดันใส่นี่กระเด็นออกเลยนะครับอันนี้คือยากมากงานหิน โดนน้ำยาไปสามรอบครับถังนี้ ทางร้านนะครับจัดให้เต็มเลยนะครับ สะอาดคือสะอาดนะครับจนแบบ น้ำยาหมดเลยอะรอบเนี้ยคืองานหินมากๆสังเกตว่าถังเนี้ยผมจะลงน้ำยาไปสามรอบ นะครับถ้ามันไม่สะอาดจนพอใจผมนะครับผมไม่ยอม นี่อันนี้คือก้นถังนะครับก้นถัง ที่มัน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 รองอยู่ข้างล่างนะครับอันนี้เราก็ล้างให้นะครับล้างให้เอี่ยมทุกจุดนะครับผมบอกเลย นะครับผมบอกเลยว่าเอี่ยมทุกจุดแน่นอนใครเอามาล้างที่ร้านนะครับคือเอี่ยมอันนี้คือรอบที่สามแล้วเริ่มค่อนข้างพอใจแล้วนะครับ เพราะว่าคราบมันฝังแน่นมากมันแบบว่าฉีดเฉยๆไม่ออกนะครับต้องแปรง ลงแปรงด้วย นะครับลงน้ำยาไปสามรอบผมบอกเลยว่า งานเนี่ยไม่หมู เครื่องนี้นะครับพอล้างอุปกรณ์เสร็จทุกอย่างนะครับ เราก็เตรียม อ่ะเนี่ยตัวนี้เราก็ล้างนะครับล้างทุกส่วนล้างทุกจุด ล้างทุกจุดให้เลยนะครับลูกค้างานนี้ไม่หมูนะใครที่สนใจอยากล้างนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับเนี่ยยัน body เราก็ล้างนะครับเราล้างให้ทุกจุดเลยแต่วันนี้ต้องขอโทษลูกคุณลูกค้าด้วยนะครับเนื่องจากผสมน้ำยาเข้มเกินไปนะครับพอฉีดเข้าไปแล้ว นะ มันสะอาดเกินไปไงครับมันเลยกลายเป็นแบบว่าเหมือนแบบสีมันซีดแต่ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่สีซีด คือคราบมันฝังแน่นอยู่แล้ว คุณลูกค้าใช้มาปีกว่าๆจะไม่มีคราบเลยนะครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ เตรียมประกอบกับนะครับ เตรียมประกอบกับวางบนอ่าวางบนพื้นที่มีอะไรรองนะครับ มีเสื่อรองมีไม่ใช่วางกับพื้นเลยนะครับ วางที่แบบว่ามีเสื่อรองนะครับ พอล้าง body เสร็จปุ๊บเราก็มาเป่าให้แห้งนะครับ เป่าให้แห้งเสร็จเราก็เอาถังรองลง ทุกอย่างสะอาดแน่นอนครับ ทุกจุดเราถ่ายวิดีโอให้เห็นนะครับ ใจเย็นๆนะครับ คุณลูกค้าคนต่อไปนะ คนต่อไปใจเย็นๆนะครับ รอช่างตัดวิดีโอก่อนนะครับ เพราะว่าวิดีโอเราจะ run ไปตลอดเลยนะครับ run ไปตลอดการทำงานเลยหนึ่งเครื่องนะครับ ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงถึง สี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วแต่คราบหนักคราบเบานะครับ แต่ถามว่าล้างทุกจุดไหมทุกจุดนะครับ มีอย่างเดียวที่ไม่ล้างคือแผงวงจรนะครับ เราล้างให้เป่าให้ทุกจุดนะครับ คราบอันไหนที่ยังหลงเหลือกลับไปนะครับ คือมันหนักมากน้ำยาสลายคราบเอาไม่ออกนะครับ ฝากร้านไว้ด้วยนะครับ อ่า อันนี้เราดูแลให้นะครับ เห็นไหมสายสีแดงๆนะครับ มีรอยหนูกัด เราก็ตัดต่อให้นะครับ อ่า ใส่ท่อหดไปให้อย่างดีนะครับ ดูแลทุกอย่าง service ให้พร้อมนะครับ คุณลูกค้า มีร้านไหน ร้านไหนเป็นแบบนี้บ้าง สนใจนะครับ inbox หรือว่าทิ้งเบอร์ได้เลยนะครับ แถวละแวกนี้ผมไปรับมาให้